สวัสดีครับ มาเบิ่งที่เด็ดแม่ลูกครับบัดนี้ครับ แม่ท้ายสูง135ครับ เพิ่งได้ลูกสองโตครับพี่น้องครับงัวยังสดๆเลยครับโคมนี่ครับ นี่ครับลูกเพิ่นครับลูกสาวครับ วัย4 เดือนครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดแม่เพิ่นซะก่อนครับพี่น้องครับ แม่นมสีเต้าครับนมหัวเรียวๆครับ ดูดง่ายครับ นมงามครับพี่น้องครับ เล็บหนาเล็บหลังครับอันนี้เล็บหนาครับพี่น้องครับ เบิ่งเล็บหลังครับ งัวเชื่องๆครับลำโตยาวครับ จมูกสีดำครับ โครงสร้างดีครับแม่นี่ครับ ถ่ายสูง135ครับพี่น้องครับแม่นี่ครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับ ราคาเบาๆเนี่ยครับพี่น้องครับ49,000ครับโคมนี้ครับ ลูกไว้ประมาณ4 เดือนครับ แม่เพิ่นขึ้นมาแล้วครับสองรอบเพิ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ผสมครับ เพราะว่าเพิ่นจะขายออกครับ เลยบ่ได้ผสมไว้ให้ครับ ใครสนใจครับเอาไปรุ่นครับรอบต่อไปครับสมได้เลยครับ เพราะว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้วครับไว้4 เดือนนะครับ เพศดำมาทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่ล่ำโตดีครับ งัวเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับพี่น้องครับเสาร์นี้ครับ แม่ลูก49,000ครับ ต่อรองได้จัดทรงได้ครับพี่น้องครับ ไก่ไก่โทรมาเลยครับ สอบถามราคาครับ ราคางัวราคารถตกเท่าใดครับพี่น้องครับ49ครับ แม่โค้งสร้างดีลำโตยาวๆครับเพศสีดำ โอ้ลูกหนาครับพี่น้องครับลูกหนาแห้งอยู่ครับ เบิ้งช่วงท้ายครับเงาหางแม่กับลูกครับ โคนหางลูกคนครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับแดดบ่ทันออกหรอกครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวกับบ่าวตึงซะก่อนครับ แข้งขาประกันให้15 มือครับทกถอนครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับโคมนี่ครับ แม่กันนิสัยดีครับกินยากินฟางดีครับ โอ้ลูกหนาแห้งครับพี่น้องครับลูกสาวครับ ลูกไว้4 เดือนครับประมาณนี้ครับ49,000ครับพี่น้องครับน่าสนใจครับโคมนี้ครับ ว่าเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับราคาเบาๆครับ แข้งขาประกันให้15 มือครับ แม่ลำโตเงี้ยวๆครับบือเรื่องมี่ครับแม่ครับแม่ลูกโคมนี่ครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับซื้อไปครับนาเลี้ยงครับโคมนี้ครับ ลูกอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับแข้งขาใหญ่ๆครับ โบกขาใหญ่ๆเลยครับลูกสาวครับ งัวไว้4 เดือนครับแม่เพิ่นขึ้น2 รอบแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เจ้าของเพิ่นว่าครับพ่อใหญ่เพิ่นบ่ทันได้ผสมให้ครับ เบื้องด้านซ้ายครับแม่เพิ่นครับ รอบโตด้านซ้ายครับ ท้ายสูง135ครับพี่น้องครับแม่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับแดดยังบ่ทันออกครับสลึมสลือครับ135ครับแม่ครับความสูงครับโอ้น่าสนใจครับคมนี้ครับ49,000ครับราคาเบาๆครับน่าสนใจครับอีกหนึ่งโคมครับพี่น้องครับเช้านี้ครับ มีมาฝากพี่น้อง FC หนึ่งโคมครับ เพจดำทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อโคมนี้ครับ แข้งขาประกันให้15 มือครับทกถอนครับบ่มีปัญหาครับ โอ้โคนหางครับลูกสาวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับเพจสีดำครับ ห่วงหางครับ ว่าเชื่องๆครับ บ่าวตึงอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับต่างประเทศอยากซื้องัวกะเบอร์ไลน์เบอร์นี่แล้วครับ Facebook กะ ตึงบาร์เบอร์รับผสม วัวงามครับพี่น้องครับ Facebook ครับ ทักแชทเข้ามาได้ครับ บางท่านเมมไลน์อาจสิบ่คืนครับกะโทรหาบ่าวตึงโดยตรงนะครับ น่าสนใจครับแม่ลูกโคมนี่ครับ ลูกไว้ประมาณ4 เดือนครับ จับได้บายได้ครับลูกครับ โอ้หนังหนาครับพี่น้องครับหนังหนาครับ น่าสนใจครับ สำหรับคลิปนี้ครับมาถึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อพอกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ ร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับผม